อันนี้อีกมุมครับอีกบรรยากาศครับนี่
เรายืนตรงเขาเร็ว
ค้างคาวครับออกมาครับนะครับ
เร็วเรายืนตรงพ่อเร็ว
ออกมาจากริมเขาครับ
หันมาหันมา
แล้วมันจะไปไหนอ่ะ
นี่ครับ ออกมาจากถ้ำครับ เขาครับ
โอ้
มันจะไปไหนอ่ะ
บรรยากาศครับดูครับ
ทำไมมันใส
โอ้โห ดูครับดูครับค้างคาวครับ
ชัดมากเลย
นี่ครับค้างคาวครับดูครับนี่ครับค้างคาวครับที่เห็นนะครับนี่คือค้างคาวนะครับนี่
ไปแล้ว เขาไปกันนู่น
ค้างคาวนะครับที่เราเห็นครับค้างคาวครับ
เขาจริง
นี่ค้างคาวครับที่เราเห็นครับ ฝูงค้างคาวครับโอ้โหยาวแล้วครับดูครับนี่ฮะ
พ่อลูกหันมาหน่อย
ดูครับ
ดูอะไรกันดูดูดูต่างคนต่างค่ะพี่ใหญ่เลย
ดูครับ <laughs> ดูครับนี่ฝูงค้างคาวนะครับที่ยาวสุดลูกหูลูกตานู้นนะครับนี่คือฝูงค้างคาวครับดูครับ ดูครับดูครับ โอ้โห ไป ดูเอาครับนู่นครับนู้นไปไกลๆครับสุดลูกหูลูกตาครับนี่ครับออกมาอีกฝูง
พักพอดีด้วย
ยังไม่หยุดเลยครับ อย่างนี้ยังไม่หยุดเลยครับนี่ยังออกมาเรื่อยๆครับดูครับนู้นครับอยู่จากรูที่ออกมาครับแต่กล้องผมซูมไม่ถึง
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นพ่อเขาไปไหนสุดนู่นน่ะเขาไปที่ไหน
ดูครับนี่ฮะออกมาครับนี่นี่ครับปล่องที่เขาออกมาครับดูครับ
นู่นนู่นเขาไปแปลแปลเป็นอักษรอยู่นู่น
นี่ครับถ้ำครับ
นู่นนู่นนู่น
เห็นไหมครับอยู่ไกลๆครับครับครับ
เออไปอุ้ยทำไมเขาเป็นอย่างเงี้ย
ดูสิครับ
หมุนกลมๆกลมเห็นไหมเหมือนลูกคลื่นเนี่ยน้อง
นี่แหละครับ
เหมือนพายุเลยดูดูดูหมุนหมุนกลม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 
โอ้โหนี่ครับเหมือนพายุงวงช้างเลยครับผมเหมือนพายุงวงช้างครับ นี่ครับ ถ้ำค้างคาวครับ
อุ้ยดูเขาทำเป็นเกลียวๆอ่ะ
ถ้ำค้างคาวครับดูครับ สุดยอดมากเลยครับดูครับนี่คือ